ขั้นตอนการเปลี่ยนตัว Keyboard ของตู้จ่ายน้ำมันรุ่น Self Service 70MC เครื่องมือที่ใช้ไขควงหัวแฉก 2 ขนาด ก่อนทำการเปลี่ยนอะไหล่ทุกครั้งควรปลดสวิตช์หรือสับขับเอาลงทุกครั้ง ขั้นตอนแรกให้ใช้ไขควงหัวแฉกเบอร์ใหญ่แกะฝาด้านหลังออก ขั้นตอนถัดไปให้ใช้ไขควงเบอร์เล็กแกะ power board และถอดสายไฟออกให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้ควรระมัดระวังในการถอดเพื่อป้องกันอุปกรณ์ภายในเสียหาย ขั้นตอนต่อไปถอดสายแพร จากนั้นพลิกหน้าจอกลับมาเพื่อถอด Keyboard เดิม แนะนำว่าให้ใช้เครื่องมือปากแบนเพื่อทำการถอดและทำความสะอาดบริเวณที่จะติดตัว Keyboard อันใหม่ ขั้นตอนสุดท้ายนำ Keyboard อันใหม่มาลอกสติกเกอร์ หลังจากนั้นนำมาติดที่หน้าจอให้เรียบร้อยและเสียบสายแพรกลับเข้าช่องเดิม ประกอบ power board พร้อมสายเข้าที่เดิมพร้อมทั้งใส่ฝาหลังให้เรียบร้อย และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนตัว Keyboard ของตู้จ่ายน้ำมันรุ่น Self Service 70MC